สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์จากช่องพารวย โควิด วิกฤติ หรือโอกาส มีคำกล่าวที่ว่า สงครามมักสร้างวีรบุรุษ วิกฤตมักมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ วิกฤตภายนอกกับวิกฤตภายใน วิกฤตภายใน คือความรู้สึกเกิดจากความกลัว ความกลัวเป็นต้นเหตุของพลังงานด้านลบ อารมณ์เหล่านี้เนี่ยบางครั้งเหมือนอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เมื่อคนไหนมีความกลัว คนนั้นกำลังเจอวิกฤตภายใน แต่คนที่ไม่มีความกลัว เรียกว่าคนมีโอกาส ผมยกตัวอย่าง มีเคสของอาม่าสองท่านมาดูดวงในเวลาที่แตกต่างกัน อาม่าท่านแรกเนี่ยท่านเป็นคนที่ดูแล้วหัวสมัยใหม่ ยอมเรียนรู้เทคโนโลยี คือการใช้ไลน์เพราะว่าลูกหลานบอกท่านว่าถ้าใช้ไลน์เป็นจะโทรฟรี จนวันหนึ่งท่านพัฒนาตัวเองสู่การเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เจอเพื่อนเก่าๆ มีไปนัดกินอาหารสังสรรค์ให้ลูกขับรถพาไปให้ แต่อาม่าอีกท่านหนึ่งท่านอยู่ในกรอบ ท่านกำลังมีวิกฤต แต่ท่านไม่ยอมก้าวออกมา ท่านให้เหตุผลว่าเหนื่อยที่จะเรียนรู้ กลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ไหวไม่ได้ ทุกวันนี้ชีวิตประจำวันของท่านคือตื่นมา กินอาหาร กินยา ดูทีวี แล้วก็นอน ซึ่งผ่านไปไม่นานท่านก็ป่วย เหงา ลูกหลานไปทำงานหมด นี่เรียกว่าเจอวิกฤต ส่วนอาม่าอีกคนหนึ่งเรียนรู้เทคโนโลยี เจอโอกาส เมื่อเกิดโควิด ทุกคนออกจากบ้านไม่ได้ ทุกคนก็หันมาพึ่งมือถือทำให้คนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในโลกของออนไลน์เนี่ย8-11 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เป็นสถิติ เมื่อคนส่วนใหญ่หันมาใช้ชีวิตออนไลน์ แปลว่าโอกาสของคนอยากจะขาย คนอยากจะแสดงความสามารถให้คนดูโชว์ในออนไลน์ เขาเรียกว่า O2O Offline to Online คนไหนที่มองเห็นวิกฤตเป็นโอกาสจะไม่ใช้เทคโนโลยีต้องมาใช้เทคโนโลยีแบบเต็มรูปแบบ แล้วนำเทคโนโลยีนั้นมาพัฒนาต่อยอดในการทำธุรกิจค้าขาย โดยที่ท่านไม่ต้องไปเช่าร้านเช่าสถานที่ ถือว่ามันเป็นโอกาสที่มันรอเราอยู่แล้ว ขอเพียงท่านต้องเปลี่ยนวิกฤตในใจคือความกลัวให้เป็นความกล้าคือโอกาส แล้วลงมือทำท่านจะค้นพบความเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ